สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอการสอนเขียนโปรแกรมภาษา Python วิดีโอที่ เจ็ด นะครับ วิดีโอนี้เราจะสอนเกี่ยวกับ Dictionary นะครับ ซึ่งเป็น Data Structure อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากในภาษา Python นะครับ Dictionary นะครับ Dictionary นะครับ แน่นอนเราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับศัพท์คำนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนที่เรียนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องใช้ Dictionary ไทยอังกฤษนะครับ หรือ Dictionary ไทยเป็นไทยนะครับ อังกฤษเป็นอังกฤษ พวกนี้เรารู้จักกันทั่วทุกคนอยู่แล้วนะครับ มาดู Dictionary ไทยอังกฤษดีกว่านะครับ สังเกตไหมครับ มีอะไรที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของสิ่งที่เรียกว่า Dictionary นะครับ มันคือการ map นะครับ หรือการจับคู่ระหว่างศัพท์ภาษาอังกฤษกับศัพท์ภาษาไทยใช่ไหมครับ นะครับ หรือศัพท์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ มันคือการจับคู่ Dictionary คือการ map นะครับ map ระหว่าง key นะครับกับ value นะครับ นั่นคือ map นะครับ ระหว่าง key กับ value นั่นเองนะครับ จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้เราเรียนเกี่ยวกับ list list เนี่ยนะครับนะครับ dict เนี่ยนะ dict ก็คือเท่ากับ map จริงๆ list นะครับ มันก็เป็น dictionary ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันคือการ map ระหว่าง index นะครับกับ value นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าในสำหรับ dictionary เนี่ย key เป็นอะไรก็ได้เป็น integer นะครับ เหมือนเป็น index ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น string เป็นเป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับ เป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับ นั่นคืออข้อดีของ dictionary นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงกับ dictionary ได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ การสร้าง dictionary ขึ้นมาเปล่าๆหนึ่งอันนะครับ ใช้ฟังก์ชัน dict ก็ได้นะครับ ใช้เครื่องหมายปีกา สอง อันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้ dict เปล่าๆนะครับ โอเค ผมลองตั้งซิว่าให้ d เป็น dict เปล่าๆสักตัวหนึ่ง type ของ d คืออะไร เป็น dict ครับ id ของ d นะครับ ก็อยู่ที่ที่หนึ่งนะครับ โอเค นะครับ คราวนี้เรามาดูกันซิว่าถ้าเราจะตั้ง dictionary เมื่อกี้ผมตั้ง d ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ผมบอกว่า d นะครับ แล้วก็ key เอาตั้ง dictionary ที่เก็บเก็บราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ดีกว่าผมบอก stocks นะครับ stocks เท่ากับนะครับ dictionary เปล่าๆนะครับ เราใช้ศัพท์ทางการเงินบ้าง เพราะภาษา Python นะครับ ใช้งานด้านการเงินเยอะมากนะครับ ใช้งานด้านการเงินเยอะมาก โอเค แล้วผมเริ่มให้ value นะ stocks นะครับ เป็นปตทนะนะครับ เท่ากับราคา สามร้อยหกสิบ นะครับ stocks นะครับ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะนะครับไหนลองดูซิ value ที่อยู่ใน stock มีอะไรบ้างใช่ไหมครับ พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นไหมครับปีกาเปิดปีกาปิดแล้วก็ key นะครับ colon แล้วก็ value key ซึ่งเป็น string นะครับ colon แล้วก็ value นะครับเห็นไหมครับ คราวนี้ผมอยากรู้ ถ้าผม access โดยใช้ key ดูซิผมได้ value ออกมา เห็นไหมครับ นี่นี่คือความสะดวกของสิ่งที่เรียกว่า dictionary นะครับนะครับอันนี้คือเรารู้จักแล้วนะครับ ตรงนี้ dictionary นะครับ เราสามารถจริงๆ เราสามารถสร้าง dictionary โดยการให้ value ตั้งแต่ต้นอย่างนี้ได้เลยนะนะครับนะครับ ตอนนี้ผมสร้าง dictionary ใหม่นะครับ โดยการมีเขาเรียกค่าตั้งต้นให้เลยนะครับ กด enter นะครับ ดูสิครับนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวอย่างของ Dictionary นะครับ สร้างก็ง่ายแก้ไขข้อมูลก็ได้นะครับ สมมติผมต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ดูสิครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลแก้ไขเรียบร้อยนะครับ สะดวกมากนะครับ นี่คือ Dictionary นะครับ ภาษา Python เป็นอย่างนี้นี่เอง เรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ว่า powerful นะครับ มี parameter โทษทีมี operator อาทิเช่น in นะครับ ก็มีเหมือนกัน ผมอยากรู้ เอส ซี บี เนี่ย อยู่ใน stock หรือเปล่า อยู่ครับ เห็นไหมครับ in operator นี่มีประโยชน์มากทีเดียวนะครับ ที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับ โอเค นะครับ คราวนี้เนี่ยตัว dictionary เองนะครับ ก็นะครับ ก็เป็นเดี๋ยวผมก็เป็น iterator นะครับ เดี๋ยวผม copy ตรงนี้ก่อนนะ มาใส่ที่ไฟล์ไฟล์นี้เพื่อได้โชว์ตัวอย่างได้นะครับนะครับ โชว์ตัวอย่างอย่างเช่นเราจะใช้ for loop นะครับ เพื่อหาข้อมูลนะครับ แต่ iterator ของที่เป็น dictionary เนี่ย มันจะโชว์ key มาให้เรานะครับนะครับ ไม่ได้ value นะนะครับ เห็นไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น list เนี่ย เราจะได้ value มาเลยใช่ไหมครับ เราจะได้ value มาเลยเวลาใช้ for loop อย่างนี้ แต่ตอนนี้เราได้แค่แค่ key นะครับนะครับ โอเค นะครับผม print นะครับ key แล้วก็ผม print อย่างนี้ดีกว่านะครับ so นะครับ formatting นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ format นะครับ การ format string อย่างที่เราเคยทำมาแล้วใช่ไหมครับในในในวิดีโอก่อนหน้านี้ key นะครับ แล้วก็ stock แล้วก็ key นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ โอเค นะครับ print นะครับ string ตัวนี้นะครับที่มี formatting อย่างนี้นะครับ แล้วก็ format ศูนย์ ก็คือตัว key ที่มาอยู่ในนี้นะครับ format value ที่อยู่ใน หนึ่ง ตัวนี้ก็คือการหา value ออกจาก dictionary stocks ตัวนี้นั่นเองนะครับ มาเซฟกันหน่อยสินะครับ เพื่อเราจะได้ทดลองรันกันนะครับ เซฟตั้งชื่อไฟล์ไฟล์นี้ว่าอะไรเอ่ย เซฟใน document นะ ตั้งชื่อไฟล์ว่า dictionary py แล้วกันนะครับ เซฟโอเคนะครับ ว่าแล้วผมก็กด เอฟ ห้า นะครับ ปรากฏว่านะครับ unexpected end of file นะครับ ผมพิมพ์ผิดพิมพ์ไม่ครบละนะครับ ผมขาดอะไรไปเอ่ยนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์ก็ต้องรู้จักสังเกตขาดอะไรไป วงเล็บเปิด วงเล็บปิด วงเล็บเปิด ขาดวงเล็บปิดอีกตัวหนึ่งนะครับอ่านะครับจริงๆ แล้ววงเล็บเวลาเราซ้อนกันเยอะๆ อย่างนี้นะครับ โปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ใหม่ๆ นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโปรแกรมเมอร์ใหม่ๆ ก็คือจำนวนวงเล็บไม่ครบนะครับ แล้วก็เจอ error อย่างนี้แหละนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องคอยระวังนะครับ การเขียนโปรแกรมใหม่ๆ เราจะเจอ syntax error กันบ่อยนะครับ พอเราชำนาญชำนาญมากขึ้น syntax error ก็จะน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะครับ ก็เป็นเรื่องนะเรียก semantic error หรือว่า error ในลักษณะของการโปรแกรมทำงานไม่ได้มากกว่านะครับ โอเค กด เอฟ ห้า ปึ้งทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ก็ for loop เห็นไหมครับ เป็น iterator จากตรงนี้แล้วก็ print นะครับ ปตทเท่ากับนี้ เอส ซี บี เท่ากับนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือนะครับการใช้เป็น iterator ใช้ dictionary เป็น iterator dictionary นี่มีประโยชน์มากๆนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ โอเคผมคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ คราวนี้เนี่ยนะครับเราเมื่อกี้เราพยายามนะครับ look up หรือว่าพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ เราลองถ้าเรารู้ value นะครับ ถ้าเรารู้ value เราอยากรู้อยากรู้ว่า key คืออะไรนะครับ ดูซิมาทำยังไงได้บ้างนะครับ มาสร้างฟังก์ชัน reverse lookup กันนะครับนะครับ โอเคนะครับ ให้ parameter เป็น dictionary แล้วก็ value ที่เราต้องการหานะครับ เรารู้ value นะ เรามี dictionary นะนะครับ ฉะนั้น for key นะครับ in d นะครับ for key in d นะนะครับ if นะครับ d ที่เป็น key เนี่ยนะนะครับ d ที่ใน dictionary นะโดย key นี้นะ ซึ่งถ้าทำอย่างนี้มันจะออกมาเป็น value ใช่ไหมครับ เท่ากับ value v ที่เรา ต้องการเนี่ยนะนะครับ return นะครับ key นะครับโอเคนะครับ for loop ก็ loop ไปเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันจะมีกรณีหนึ่งนะครับที่ไม่เจอนะครับ ฉะนั้นก็ต้อง return none ไว้ด้วยนะครับ ท้ายสุดนะครับ เราต้องอย่านึกถึงกรณีที่ถูกต้องอย่างเดียว ต้องนึกถึงกรณีที่ไม่ถูกต้องไว้ด้วยนะครับ โอเค เรากด save นะครับ ว่าแล้วเราก็ลองรันดูนะครับ ผลลัพธ์จากการรันไม่มีอะไรนะครับ แต่เรามีฟังก์ชัน reverse lookup นะครับให้ใช้นะครับ ว่าแล้วเราก็ใส่ dictionary ไปสักตัวหนึ่งนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ stock ยังอยู่ไหม ไม่อยู่ละนะครับ stock ยังอยู่นี่นา โอเคนะครับ โอเค เรา reverse look up นะครับ look up stock แล้วก็ดูซิว่าอยากรู้ว่ามี stock อะไรที่ value มัน ร้อยหกสิบ บ้างนะครับ กด enter ครับ ปึ้ง นะครับ ฉะนั้นโดย loop เนี้ยนะครับ จาก key แต่ละตัวที่อยู่ใน dictionary นะครับ loop มันแล้วเราก็เช็คว่าไอ้ value นั้นนะครับ มันเท่ากับ value ที่เราต้องการค้นหาหรือเปล่านะครับ เท่าเท่าเราก็ return key ถ้าไม่เท่าเราก็ return none นะครับ ไหนลองดูสิครับ reverse look up stock แล้วก็ value หนึ่งร้อย มีไหมเอ่ย กด enter นะครับ ผลลัพธ์ไม่มีอะไรนะครับ เพราะมัน return none นะครับ ไม่นะครับ ไม่ return อะไรนั่นเองนะครับ โอเค นะครับ นี่คือการ reverse lookup นะครับ Dictionary นะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ Dictionary กับ list เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีความเกี่ยวพันกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆ Dictionary เนี่ยนะครับมองในมุมหนึ่งนะ มันคือ list สองตัวที่ map เข้าหากันนะครับ ตัวหนึ่งคือ key ตัวหนึ่งคือ value นะครับ stock เมื่อกี้นะ ใช้นะครับ method นะครับของ dictionary key นะครับนะครับ ก็จะโชว์นะครับ keys นะครับของ dictionary ออกมานะครับ คราวนี้ลองใช้ method นะครับนะครับ values นะครับ ก็จะโชว์ value ออกมานะครับ เห็นไหมครับ เป็นนะครับ เป็น list สองตัวนะครับนะครับ เป็น list สองตัวที่สามารถใช้ได้นะครับ โอเค นะครับ นะครับ นี่คืออมันคือมองเป็น list สองตัวนะ list ตัวหนึ่งกับ list ตัวหนึ่งที่ map หากันไปนะครับ ตัวหนึ่งเป็น key นะครับ map ไปหา value นั่นเองนะครับ นี่คือ dictionary นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ จริงๆแล้วนี่คือถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม dictionary dictionary เลยภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะครับ ก็ใช้ data structure ตัวนี้ก็จบเลยนะเนี่ย นะครับจบเลยนะเนี่ย เพราะ key ก็คือตัวศัพท์ภาษาอังกฤษ value ก็คือคำแปลในภาษาไทยนั่นเองนะครับ สะดวกนะครับนะครับ Data structure เอาแค่ Dictionary นี้ถ้าเกิดเขียนด้วยภาษา Java อย่างเงี้ยซับซ้อนมากเลยไม่ใช่สั้นๆ ง่ายๆ อย่างนี้นะครับ นี่คือ power ของภาษา Python นะครับ นี่คือ power ของภาษา Python นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถทำอะไรกับ Dictionary ได้อีกบ้างนะครับ สมมุติว่าเราอยากสร้างตั้งฟังก์ชันนะครับ ตั้งฟังก์ชันที่นะครับมีรับ argument นะครับไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับโอเคนะครับเราสามารถทำได้ครับ สมมติ print all นะครับ ถ้าเราเขียนฟังก์ชันเป็นนะครับอย่างนี้นะครับมี star สองตัวนะนะครับมี star สองตัวนะนะครับแล้วก็นะครับ for key in keyword argument นะครับอย่างนี้จริงๆก็คือผมพยายามแปลมาจาก keyword argument นะนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเราต้องการสร้างฟังก์ชัน เดี๋ยวเราเขียนให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ print นะครับโอเค key นะครับแล้วก็บวกใช้ concatenation อย่างนี้แล้วกัน keyword argument นะครับแล้วก็ key นะครับอย่างนี้นะครับนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ในหลายต่อหลายสถานการณ์เราต้องการสร้างฟังก์ชันที่รับพารามิเตอร์ได้ไม่จำกัดจำนวนและบอก keyword ได้ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเราอยากให้เกิดอย่างนั้นนะครับโอเค คราวนี้สิ่งเวลาทำอย่างนี้ถ้าเป็น star สองตัวอยู่ข้างหน้าเป็นความหมายว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาเนี่ยนะนะครับมันจะเป็น Dictionary นะครับมันจะเป็น Dictionary ที่จะเป็น local variable ในนี้นะครับที่เป็น Dictionary ชื่อชื่ออย่างเงี้ยนะครับชื่ออื่นได้ครับไม่จำเป็นต้องชื่อนี้นะครับที่เราสามารถใช้งานได้นะครับไหนลอง save นะครับแล้วก็ลอง run ดูสิครับนะครับลอง print all นะครับ x เท่ากับหนึ่งนะครับ y เท่ากับสองนะครับ z เท่ากับสามดูซิกด enter นะครับอืมอ๋อโอเคนะครับ error อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ type error can't convert int object to string implicitly นะครับอะไรครับ เพราะว่าเราให้ หนึ่ง สอง สาม ที่เข้าไปเนี่ยนะครับเป็น integer นะครับ แล้วตรงนี้ที่เรา print นี่เองนะครับ ที่เรา print นี่เองเราไป ใช้เครื่องหมายบวก แล้วตรงนี้ตรงนี้มันเป็น integer นะครับ value มันเป็น integer ตรงนี้เป็น string ตรงนี้เป็น string เอ๊ะแล้วมันจะบวกกันได้ยังไงนะครับ มันจะบวกกันได้ยังไง ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องใช้ฟังก์ชันแปลง integer เป็น string ก่อนนะครับ ก็คือ str นะครับ ฟังก์ชัน str นะครับ อย่างที่เราเคยเรียนก่อนหน้านี้นะนะครับ str หนึ่งนะครับ มันจะกลายเป็น string ของเลขหนึ่งเห็นไหมครับนะครับ โอเค อันนี้ save แล้วก็ลอง run อีกทีครับนะครับ แล้วก็ลองนะครับ print all อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะนะครับปุ๊บ โอเค enter ครับ มาแล้วครับนะครับ เอ๊ะแล้วทำไมมันไม่เรียงตามที่เราใส่ไปล่ะนะครับคำตอบก็คือนะครับ Dictionary ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียงลำดับ มันไม่ใช่ list นะครับ มันไม่ใช่ list มันไม่มีความจำเป็นต้องเรียงลำดับนะครับ เราจะไม่รู้หรอกว่าลำดับมันอยู่ตรงไหน อยู่ที่การทำงานของตัว Python Interpreter นะครับ ที่มันจะทำงานนะครับ บอกว่าอะไรเป็นอะไรในขณะนั้นๆ รันสองครั้งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ รันสองครั้งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับ ไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับ แต่ประเด็นก็คือนะครับ Dictionary ไม่มีลำดับ order ไม่ใช่เหมือน list นะครับ ไม่ใช่เหมือน list นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยนี่คือ keyword argument นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ list นะครับ เป็น argument แบบไม่จำกัดก็ได้ด้วยนะครับ ในวิดีโอ list นะเราไม่ได้มีส่วนนี้ไปนะนะครับ ฉะนั้นเรามาดูกันตรงนี้นะครับ คราวนี้เราใช้ list นะครับ print all ถ้า list เป็น star ตัวเดียวครับ argument นะครับ แล้วก็นะครับ for x นะครับ in นะครับ argument นะครับ print x นะครับ คราวนี้ฟังก์ชัน print all เปลี่ยนไปแล้วนะนะครับ save แล้วก็ แล้วก็เราจะรันนะครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้เราใช้ argument นี้ในลักษณะ list นะครับ ลักษณะเดียวกันกับ list นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากมีจำนวนไม่จำกัดของ argument นะครับ ที่อยากอยากให้มันเข้ามาเป็น list นะครับ star ตัวเดียว ถ้า star สองตัว มันจะเข้ามาเป็น keyword argument นะครับอลองรันดูซินะครับ ไม่มีอะไร แต่ว่าคราวนี้ print all หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า enter นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คือ for loop ตรงนี้ทำงานนั่นเองนะครับ ตรงจุดตรงนี้นักศึกษาจะงงๆนิดนึงนะนะครับ ผู้เรียนจะงงต้องทดลองเขียนด้วยตัวเองนะครับ ต้องทดลองเขียนด้วยตัวเอง แล้วก็จะเห็นว่าความแตกต่างนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ Dictionary เป็น Data Structure เป็นประเภทของข้อมูลที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งใน ภาษา Python นะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ที่เราจะสามารถใช้ใช้ข้อมูลได้นะครับ มันเป็นการ map ระหว่าง key มาหา value นะครับ แล้ว Dictionary นี้มัน mutable นะครับ หมายความว่าเราสามารถเปลี่ยน key เมื่อไหร่ก็ได้ เปลี่ยน value เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ ในกรณีที่เราต้องการข้อมูลที่เรียงกันยาวเลย เราใช้ list ในกรณีที่เราใช้ข้อมูลที่มีการ map ระหว่างอะไรบางอย่างนะครับ มีการจับคู่ระหว่างอะไรบางอย่างนะครับนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง stocks อย่างที่ในในในวิดีโอนี้นะครับ เราใช้ Dictionary เราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับความต้องการของเรานะครับ แต่นี่ก็คือสะดวกมากๆ เป็น Data Structure นะครับที่สะดวกมากๆ ที่นักศึกษาสามารถเอาไปใช้งานในโปรแกรมที่เราเขียนได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ จะใช้ได้คล่องคล่องว่องไวเนี่ยก็ต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนที่จะทดลองนะครับ การเขียนโปรแกรมคืองานศิลปะ งานศิลปะจะได้ฝีมือดีก็ต้องเกิดจากการฝึกฝนงานศิลปะนั้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ที่พูดถึง Dictionary ในภาษา Python นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ